โอเคค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
เรื่องนี้ยากบ้างไหมคะ
ยากไหมจริงๆมันเป็นหนังแนวใหม่สำหรับกันก็ยากเหมือนกันครับเป็น หนังแนวระทึกขวัญซึ่งเป็นพล็อตเรื่องที่แบบน่าสนใจมากเป็น
ขออนุญาตประกาศนะครับ
ที่อ่านครั้งแรกอะพล็อตเรื่องมันเหมือนหนัง
เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ตอนนี้มีบัตรชมภาพยนตร์นะครับ
หนังฝรั่งซีรีส์ฝรั่งอะไรเงี้ยซึ่ง
หนังเรื่อง Exit
ซึ่ง เรา ได้มาทำเป็นเวอร์ชั่นไทย
ปิดเกมล่าครับขายเก้าได้แล้วนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้
ขายตอน ยี่สิบนาฬิกาครับผมเชิญพี่ๆเพื่อนๆขึ้นไปรอบนรถได้เลยครับ
หนังเรื่องนี้ก็ฝากทุกคน อุดหนุนหนังไทยด้วยละกันว่า ออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับผมแต่พอเรื่องน่าสนใจเลยครับ
สำหรับเราเรียกว่าท้าทายไหมเรื่องนี้
ท้าทายครับก็คือการถ่ายทำนี่คือ เขาเรียกอะไรด้วยความที่พล็อตเรื่องมันเหมือนหนังฝรั่งเนาะแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันต้องทำถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทาง ซี รีส์ Exit เนี่ย จากประสบการณ์ที่เราทำงานมานานก็รู้สึกว่ามันมันดีนะอย่างอย่างเขาเรียกบรรยากาศหรือว่า prop สถานที่ต่างๆเขาก็ทำถึงทำสวยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า แต่ภาพมันออกมาดีด้วยก็รู้สึกว่า มันต้องออกมาดีครับใช่แต่ว่าวันนี้ก็จะได้ดู พร้อมกับทุกคนเหมือนกันครับก็ตื่นเต้นครับ
ค่ะอยากให้ฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยค่ะว่าติดตามอะไรยังไงได้บ้างคะอีกครั้งหนึ่งค่ะการ
ครับผมก็ตอนนี้ก็มีผลงานสามเรื่องนะครับซีรีส์นะครับก็คือ Addicted Heroin นะครับรักร้ายนายเสพติดที่ on ทุกวันอังคารทาง วี ที วี นะครับผมแล้วก็อ่า Exit นะครับที่จะเข้า ที่จะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับแล้วก็มีหนังผมที่ได้ comeback ด้วยสามเรื่องเลยฝากด้วยนะครับ